เรือเล็กเรือใหญ่กลับเข้าฝั่งหวั่นซ้ำรอยเรือล่มอันดามัน เนื่องจากสภาพอากาศยังแปรปรวน คลื่นลมยังคงมีกำลังแรง ทำให้ต้องหยุดเดินเรือในระยะนี้ พร้อมติดตามรายงานสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดค่ะ ทางศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดตรัง เร่งแจ้งเตือนไปยังผู้ที่มีเรือประกอบการที่ใช้เรือในการท่องเที่ยว หรือทำการประมงให้ติดตามข่าวรายงานสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด เนื่องจากช่วงนี้มีคลื่นลมแรง โดยที่ผ่านมามีกรณีเรือประสบเหตุอับปางในฝั่งทะเลอันดามัน และอ่าวไทยหลายพื้นที่ จึงทำให้ที่ท่าเทียบเรือต่างๆ ทั้ง ห้า อำเภอ ติดชายฝั่งของจังหวัดตรัง ประกอบด้วย อำเภอหาดสำราญ อำเภอปะเหลียน อำเภอย่านตาขาว อำเภอกันตัง และอำเภอสิเกา พบว่าพี่น้องเรือประมงชายฝั่งที่มีนับพันลำ ต่างต้องนำเรือกลับเข้าฝั่งหาที่จอดหลบคลื่นลม หลังคลื่นลมในทะเลยังคงมีกำลังแรง เช่นเดียวกับเรือประมงพาณิชย์ในพื้นที่อำเภอกันตังจำนวนมาก ก็ต้องจอดรอดูสภาพอากาศเช่นเดียวกัน ยังไม่กล้าออกจากฝั่ง เนื่องจากสภาพอากาศยังแปรปรวน คลื่นลมยังคงมีกำลังแรง ทำให้ต้องหยุดเดินเรือในระยะนี้ พร้อมติดตามรายงานสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดค่ะ ตรังสตอรี่ รายงาน